โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก เดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานเพื่อที่จะรับมรดกการหลุดพ้นในชีวิตของลูกจากพ่อ จงเป็นอิสระจากบ่วงพันธะของมายาทั้งหมด ผู้ที่ได้รับการหลุดพ้นในชีวิตที่นี่เท่านั้นสามารถได้รับสถานะของการหลุดพ้นในชีวิตที่นั่น คำถามของเมอรีในวันนี้ เมล็ดของความรู้นี้ไม่เสื่อมสลายอย่างไร คำตอบ อาณาจักรสุริยวงศ์และจันทรวงศ์นั้นถูกก่อตั้งขึ้นมาผ่านความรู้นี้ อาณาจักรนั้นใหญ่มากๆ แม้นดวงญาณผู้ที่เอาความรู้นี้อาจจะออกไปจากหนทางของความรู้ในช่วงกลางๆ พวกเขาก็ยังจะกลับมาในตอนจบ เพราะพวกเขาเช่นกันจะต้องมาสู่อาณาจักร ผู้ที่มีแม้แต่เมล็ดของความรู้เพาะเข้าไปในตัวเขาแม้แต่เพียงน้อยนิด ก็จะมา พวกเขาไม่สามารถไปณที่อื่นใดได้ ประเด็นนี้พิสูจน์ได้ว่าความรู้นี้ไม่เสื่อมสลาย สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก เพื่อที่จะมาเป็นทายาทที่แท้จริง ลูกจะต้องมาเป็นผู้ที่รู้คิด ให้ซึมซับการศึกษานี้อย่างดีมากๆ แล้วจงมาเป็นผู้ที่เต็มไปด้วยความรู้ จงเป็นผู้ที่มีค่าควรได้รับการสรรเสริญเหมือนกับพ่อ จุดที่สองเพื่อที่จะมาเป็นผู้ที่สูงส่งที่สุดในลูกประคำแห่งชัยชนะ ให้ตัดบ่วงพันธะของมายาทั้งหลายออกไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ จงมาเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญและองอาจอย่างมากๆ และแน่นอนจงกลับมาบริสุทธิ์ พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ ขอให้ลูกนั้นจงมาเป็นผู้ที่ไม่รู้ต่อความรู้ของความอยากต่างๆ และแทนที่จะไล่ตามภาพลวงตาของความอยากบางอย่าง ให้หารายได้ที่แท้จริง ขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้ที่ไม่รู้ต่อความรู้ของความอยากต่างๆ และแทนที่จะไล่ตามภาพลวงตาของความอยากบางอย่าง ให้หารายได้ที่แท้จริง ลูกบางคนคิดว่าถ้าพวกเขาจะถูกลอตเตอรี่ พวกเขาก็จะให้ เงินที่ถูกลอตเตอรี่ของเขานั้นกับยักษ์ย่า อย่างไรก็ตามเงินเช่นนั้นไม่สามารถถูกใช้กับยักษ์ย่าได้ บ่อยครั้งบางคนมีความปรารถนาต่อตัวเขาเอง แต่พวกเขาก็พูดว่าถ้าพวกเขาถูกลอตเตอรี่ พวกเขาก็จะทำงานรับใช้อยู่กับมัน อย่างไรก็ตามการเป็นเศรษฐีเดี๋ยวนี้หมายถึงการสูญเสียเป็นล้านล้านตลอดเวลา การไล่ตามความอยากก็เป็นเหมือนกับภาพลวงตา เพราะฉะนั้นให้หารายได้ที่แท้จริงแล้วจงมาเป็นผู้ที่ไม่รู้ต่อความรู้ของความอยากที่จำกัดต่างๆ คติพจน์ในวันนี้ แทนที่จะพิจารณาอุปสรรคว่าเป็นอุปสรรคให้พิจารณามันว่าเป็นเกม แล้วลูกก็จะชนะเกมนั้นในขณะที่หัวเราะและร้องเพลง แทนที่จะพิจารณาอุปสรรคว่าเป็นอุปสรรคให้พิจารณามันว่าเป็นเกม แล้วลูกก็จะชนะเกมในขณะที่หัวเราะและร้องเพลงอัจฉะโอมชานตุ